Cosec สามสิบ cosec สามสิบก็คือ sin สามสิบ cosec คู่กับ sin cosec sec cot sin cos tan sin สามสิบ sin สามสิบคืออะไร หนึ่งส่วนสองใช่ไหม cosec สามสิบก็กลับกันครับก็คือสองส่วนหนึ่งเนี่ย ก็คือคือสองนะ cosec สามสิบ sec สามสิบ sec สามสิบองศา Sec สามสิบ sec สามสิบ
สามสิบ
เนี่ยครูคิดว่าถ้าไปกลับไปนั่งเขียนอีกสักสองสามรอบนะเขียนให้มันได้แบบเนี้ย จำได้แล้ว sec สามสิบก็คือ cos ใช่ป่ะ คือสองส่วน root สอง root สามโอเคนะ แล้วพวกศูนย์นะศูนย์เก้าสิบอ่ะ
เก้าสิบ
อืมศูนย์กับเก้าสิบ
เก้าสิบ